สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้น้องแบมจะพาทุกคนออกกำลังกายง่ายๆที่บ้าน ไม่ใช้อุปกรณ์หุ่นเราก็ดีได้ วันนี้จะพาลดรอบเอว ลดหน้าท้องนะคะ ทุกคน สร้างร่อง 11 นะคะ ใครที่มีปัญหาลดพุงยากนะคะ ห่วงยางหนา เอวหนา พุงหนา ไขมันสะสมมานานหลายปีพอสมควรนะคะ น้องแบมแนะนำทานโปรตีนเหมือนน้องแบมนะคะ น้องแบมทาน 3 ตัวนี้นะคะ ทุกคนเนาะ โปรตีนพาร์ทพรีไบโอนะคะ ทุกคนจะช่วยลดลีนไขมัน สร้างกล้ามเนื้อ ออกกำลังกายง่ายๆ วันละ 15 นาทีออกที่บ้านหุ่นของเราก็ดีได้นะคะ ทุกคนเนาะ น้องแบมก็ทาน 3 ตัวแล้วก็ออกกำลังกาย น้องแบมเป็นคุณแม่ลูกสอง มีปัญหาพุงหนา ต้นขาใหญ่ ไขมันเซลลูไลท์สะสมมานานหลายปี ทำให้อายุของเราเพิ่มขึ้น มันก็ลดยากนะคะ ทุกคน มาเรามาเริ่มท่าแรกนะคะ ท่าแรกเป็นการลดห่วงยาง ลดเอวหนา ไขมันเอวข้าง ลดไขมันรอบเอวนะคะ ทุกคนใครอยากเอวเล็กลง ทำท่านี้ได้เลย เอวเล็กลง 1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้ว ทำทุกวันสม่ำเสมอต่อเนื่อง เอวของเราก็จะเล็กลง เอวเอสแน่นอนนะคะ ทำข้างละ 10 ครั้งก็พอนะคะ ทุกคน อย่าลืมเกร็งหน้าท้อง ไปค่ะทุกคน เกร็งหน้าท้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มาต่อท่าที่2 ท่าที่2ก็จะเป็นการลดรอบเอวสร้างร่อง 11 นะคะ ทุกคนใครที่อยากมีเอวเอสแล้วก็มีร่อง 11 ทำท่านี้ฝึกเกร็งหน้าท้องไปด้วย ทำข้างละ 10 ครั้งนะคะ ไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่3นะคะ ทุกคน ท่าที่3ก็จะเป็นการลดหน้าท้องแบบเร่งด่วนนะคะ ใครที่มีปัญหาท้องบนท้องล่างลดยาก แนะนำลดด้วยท่านี้นะคะ ทุกคน เกร็งหน้าท้องด้วย เกร็งหน้าท้องด้วย ทำ10 ครั้งเหมือนเดิมนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปต่อท่าที่4 ท่าที่4ก็เป็นลดพุงแบบเร่งด่วนเช่นกันนะคะ ทุกคนค่ะเนาะ ยืดมือออกไปให้สุดนะคะ ทุกคน ทำทีละข้าง ทำทีละข้างนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10ให้ข้างละ 10 ครั้ง เราสามารถเพิ่มจำนวนเซตขึ้นไป 1 เซต 2 เซต 3 เซต เอาเท่าที่เราไหวนะคะทุกคน แต่อย่าลืมฝึกเกร็งหน้าท้องนะคะทุกคนเพื่อผลลัพธ์ที่ดี ทุกคนอย่าลืมทานโปรตีนให้เพียงพอต่อวัน ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ